เอกกี้ ซี ยูสวัสดีครับนะครับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมา
โอ้หาเลย
ทำอาหารเมนูพิเศษนะครับ เมนูพิเศษที่ว่านี้นะครับ ก็จะมีส่วนผสมของนะครับ ไข่ไก่สองหน่วยนะ
อืม
เอฟซี ทุกท่านนะครับนะแต่ที่พิเศษที่สุดก็คือ
ยิงเบาอ่ะ อืม
นี่ครับผมนะครับนะครับ
อืม
เบ้าหรือกุจียักษ์นะพี่น้องเนาะนะครับ
เออ
นี่คือสิ่งที่เราขุดมานะครับจากดินแล้วนะครับ
ยิงเบา เอาแค่กินพอกินพอนี่
ผ่าผ่าออกมานะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในส่วนผสมนะครับของอาหารนะครับ
เออเยอะ เจ้งไปปั่นเลย
ที่
อืม
อีกคนอีสานจะชอบมากนะพี่น้องเนาะ
เนี่ย
นะครับ ส่วนผสม
เดี๋ยวกันได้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 บุญนะ
นะส่วนผสมสำคัญนะครับที่เราจะทำจะใช้ก็นี่นี่ครับ
อืม อืม อืม
มีไข่ไก่
ล่าสุด
นะครับ
เนี่ย
นะเราก็มาดูเมนูพิสดาร
มีไข่ไก่
อืม
ของวันนี้
แล้ว
โอ
อีกอย่างหนึ่ง้เลยที่ขาดไม่ได้ผักหวานพี่น้อง
ย อื้อหือท่านผู้ชม
นี่ครับผักหวานนะครับ
อืม
นี่คือเมนูพิสดารนะท่านผู้ชม
โอ้โห เน้นผักเน้นผักพี่น้อง
แกงเบ้า
อืม
เน้นผัก
แต่ว่าผักของเรานี่เน้นเลยเนาะ
นะ โอ้เต็มเต็ม
อืม เอากดไทยนะกดไทยหน่อย
จะเต็มเลยพี่น้อง อ้าวนี่นะครับพี่บ่าวก็
เออ
เคยเคยเคย
จะมา
เออ
แกงเบ้า
จัดการแกง
ตั้งตั้งอะไร
มาก่อนไหม
เบ้า
ตั้งอะไรมัน ข้าวแล้วนะครับผม
หิวข้าวแล้ว
อืมพี่บ่าวก็
อืม
อันนี้คือ
โอ้ยขออภัยครับ
จะทำแกงเบ้า
เก็บว่าครับผม
เตรียมน้ำ
อืม
อันนี้เอาเผ็ดป่ะ
เอาน้ำสะอาดเอาน้ำ
อันดับแรก
เผ็ดไหม
สะอาดไม่อย่าเผ็ดหมายหลายโอ้พอแล้วพออู้พอแล้วขอบคุณหลายๆครับนะครับอย่าเผ็ด
อืม
ไม่ไม่ต้องเอาใจอ่า
หลายเอาเอา
เอาแกเด็ก
เออ
อืม
ครับ
คนกินกับเราไม่ได้
ขอบคุณมากๆครับผมนะครับ
เออเด็กนะ อ่ะต่อไป
อืมข้าวคั่ว
นี่คืออะไร
โหเผ็ดโอ้โห
ข้าวอะไรนะ
ขับลาย
ข้าวปลาย
ปลายข้าว
ไปข้าว
ปลายข้าว
อืม
ไป
อ๋อ
แกงต้องมีตัวนี้ครับผม
อืม
นะครับ
เดี๋ยวผมก็จะได้จำไว้เหมือนกัน
อืมจำเลย
อันนี้คือแกงแบบนี้คือใช้เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมสูตรนี้
นะครับ
เหมือนกันมันเนี่ย
อันนี้คือรสดี
เอาเค็มนะเพราะว่ามันผักมันเยอะนะเดี๋ยวมันจะไม่
อืมอันนี้คือรสดีบ่
อืมนะครับผักเยอะเป็นว่าต้องใส่อันนี้ด้วยนะพี่น้องเอฟซี
เออ ถ้าเราทำเข้มข้นก่อนเพราะผักมันเยอะมัน
อันนี้คืออะไร
อ๋อ
ใช้
ตะไคร้
อืม
เอ่อข้างข้างบ้าน
ตะไคร้ตะไคร้หั่น
โอ้เหนียว เพื่อความหอม
อ๋อทุบไหมไม่ทุบ
นะ หน่อทุบเลยอืมอืม
ไม่ต้องทุบเลยใส่เลยบ่
ไม่ต้องทุบ
น่าจะทุบซะหน่อยเนาะ
โอ้เอาเอาสุดยอดนะสุดยอดนะได้ได้
ไม่ทุบแล้วเอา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 บวงเอาบวงมาบวงมา
อืม
อืม
นะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็น
ปลาร้าเรา
น้ำปลาร้านะครับนะน้ำปลาร้านี่ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับในการทำอาหาร
อืม
อือหือ
อืมครับ
อีสานบ้านเฮาเนาะผัก
น้ำปลาร้าได้สิ
อืม
นะครับพลาด
เอาละ
โอ้สองโจ๊กบ่
ไม่ได้นะครับนะ
อืม
เอาเอาโอ
สองโจ๊กบ่
อืมงั้น
ยสวยสุดยอดนะครับ
อืม
ไปไป
อ่า
มีอะไรต่อ
หลังจากนี้อะไรอีก
ขายไม่ได้อีก
มี
อ่าต่อไปก็จะเป็นนะผงชูรสเนาะพี่
น่าจะเป็นรสดีนะ
อืม
น้องเนาะ
รถรถรถ
นะครับอ่าสวยงามนะครับ
ขาดขายไม่ได้
ผงชูรสนะครับนะ
โอ้โหโอ้เต็มช้อนโอ้โหเต็มช้อน
อ่าใส่เข้าไปโอ้ยใส่หลายแซ่บหลาย นะใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องนะ
อ่ะอ่ะ
แล้วอันนี้ใส่ตอนไหนนี่
เอา
เดี๋ยวค้างค้างก่อนนะเดี๋ยวค้างก่อนนะ
แล้วก็ยกเอาไป
อ่า
อ่ะ
ใส่ไฟบ่เอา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 
เออค้างก่อนไว้ปรุงตรงนี้
เอานี่นี่นี่สุดยอดนะครับนะ
โอเค
ค้างไว้นะครับใส่ไฟนะพี่น้องเนาะ
บอก
หลังจากนี้ก็จะตีไข่เนาะพี่น้อง
เนี่ย อืมเดี๋ยวค่อย
เอฟซีทุกท่านนะครับนะ
อันนี้คือจะเอาเอากลิ่นของมันเฉยๆเนาะ
ตีไข่ให้ อ๋อ
เออใช่มันมันมันน้อยไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำไมมันมันเปื่อยอ่ะ
ไข่ ไข่ไก่นี่ใช้กี่ฟอง
เออ เอาใส่เยอะใส่เยอะเนาะเอาสองพออืม
ใส่เยอะก็ได้นะครับ
นี่ให้ให้มันเปื่อยเพราะว่ามันน้อยไง
สองฟองก็ได้ อ๋อ
เราเอากลิ่นกลิ่นมัน
ก็คือเพิ่มปริมาณนะเพิ่มปริมาณของตัวเบ้าเนาะพี่น้องเอฟซีนะครับนะ
เออให้มันมีกลิ่น เออพอมีกลิ่นเฉพาะตัวเบานะ
โอ้เอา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 นะครับผมนะอ่า
อืม นะครับผม นี่
พี่บ่าวก็คือว่านะเตรียมใส่ไข่บ่ลูกพี่
ฮะ
ยังนะสิใส่ไข่บ่บัดนี้บ่
เออให้มัน
รอให้มันเดือด
อ๋อรอน้ำเดือดก่อนบ่อ๋อเอาเอาเอา
เออทำไปก่อน ไม่ได้เป็นก้อนนะเป็นก้อนนะ
โอเค
เอาฟืนมาก่อไฟแบบนี้แล้วจะไม่อร่อย
ตอนนี้ก็กำลังรอนะครับน้ำเดือดนะครับพี่
เออ
มันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะนะ
น้องเนาะ ใช้ฟืนอ้าวไข่
เอาเลยเอา
มันต่างจากแก๊สนะ
แล้วบ่บัดทีนี้อ้าวหลังจากนี้ก็ใส่ไข่นะพี่น้องนะ
เอาเลย
ใส่ไข่นะพี่อ่า
ครับ โอ้เอาเอาใส่สีตีไข่โอ้เอาพี่น้อง
ยอ
อืมสุดสุด
คือคือคือ
สุดบ่
สุดเสีย
อือหือ
สุดพิเศษแล้วบ่นี่
ทำบาบอไป อ่ะ
เอา
ใส่ไข่แล้วใส่ด้วงเลย
นี่ใส่เนาะ ใส่เลยใส่น้ำมัน
อ่า
อ่า
ให้มันแตกกลิ่นออก ผู้สร้างโลก
ปึ๊บโอ้นั่นบอกเอาใส่ด้วงลงไปนะครับจับด้วงลงไปพี่น้อง
อืม
เออ
เอา
อ่ะเออเห็นไหม
อ่า อืม
จับดวงลงไปอร่อยเลยทีนี้
อืมนะครับพี่ อืมนี่ไข่ไข่มันก็จะเป็นก้อนเท่าไหร่ก้อนเท่าไหร่อ่า
อืมนี่ครับ
อืม ครับ
อู้อยากสดน้ำเลยเนาะ
อืมเนี่ย
อืมหอมเลยหอมกลิ่นปลาร้ามากเลยครับ
อ่าฮะอืม
เอฟ ซี นะครับหอม
กลิ่น
อืม
กลิ่นปลาร้ามากเลย
มาแล้วกลิ่น
อืมนะครับผม
อืมเอาเอา
กลิ่นกลิ่นมาแล้ว
เอา
อืมมาได้เลย
รอบ่บัดนี้บ่ระหว่างนี้ก็รอบ่
นะ เราก่อนแล้วมัน
อ่าโอเค
นะครับผมซี
อ่าตอนนี้ก็รอกันก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ต้องเค็มๆไปก่อนนะเค็มเพราะว่าถ้าเค็มมันจะ ให้ให้
อู้หอมหอม
ให้เบ้าเปื่อยก่อน
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเข้ากันแล้วนะ
เพราะมันจะ
หืม
น่าจะไม่เค็มเลย
หอมบ่ไหนพอตักดูเนื้อดิอืม
เพราะว่าฟองฟองเยอะเอง ฟองเยอะเองเนาะ
จะชิมก่อน
นะครับเนื้อโอ้โหนั่นนะ
ก่อนดีไหม
บอก
ฮะตัวตัวสุกแล้วสุก
ในโชว์โชว์เบ้าหน่อย
ให้มันให้มันแตกก่อน
แล้วพี่น้อง
อันนี้คือบีบให้มันแตกบ่
รอให้มันแตกก่อนบอกโอ้เอาเอาเอา
ไม่ไม่มันจะไม่ มันน้อยไง
โอ
มันน้อยต้อง
เอากลิ่
้เอาเอา
บีบให้มันแตก
นเอากลิ่นมัน
นี่ครับ
เอากลิ่นกลิ่นเนาะกลิ่นมันไง
ครับผมนะฮะ
อืม
ตอนนี้พี่บ่าวชิมชิมแล้วบ่
ไม่มีไม่กลิ่นเบ้าหรอ
ไม่มีกลิ่นเบ้าเลยวะ
เป็นได้รสชาติ ชิมมือดู
เจ้าทำไมไม่ตีเบ้าให้มันแตก
แตกแล้ว
แตกแล้วบ่เอาเอา
ไม่มันยังไม่แตกเขายังเป็นตัวอยู่เลย
อือหือก็เลย
เป็นไงอร่อยบ่
นี่
บีบบีบให้มันแตกหน่อย
นี่นี่
โอ้นู่นนะครับเนื้อเบาแตกเลยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ
มันยังไม่แตกนะ
อืม
เบาน้อยน้อย
ขยี้ขยี้ขยี้
อืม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 
เบาน้อยนะเบาสี่ตัวเอง
อืม
ไม่กินไม่กิน
อืมเอาเอาสี่ตัวก็กินสี่ตัวนี่แหละอร่อยนี่สี่ตัวก็อร่อยเท่าสี่ตัวนี่แหละ
เนี่ยเนี่ยเออ
เออเอาเป็นได้ล่ะ
โอ้
อืม
ได้อยู่
ได้อยู่บอกควันหุยๆเลยพี่น้องนะครับ นะครับเอาเอาสุดยอดบ่เอา
ก็ ประมาณ อืมค่อยชิม
ผักหวานเลยบอ
หลังจากนี้ก็ใส่ผักหวานเลยบ่โอ้เอาเอานะครับ
ผักหวานนะเอฟซีมาลงนะ
ขั้นตอนนี้ก็คือสุดท้ายแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ยอดอาหารไข่มดแดง
คือการใส่ผักหวานนะครับนี่
โอ้หวานเยอะ
โอ้เยอะมากเลยอู้สดเต็มเต็มเลย
มันจางนะหวานจางแน่เลย
โอ้อ๋ออ๋อ
นะ
อืม
โอ้โหเป็นกำ
โอ้ผักหวาน
โอ้โหโอ้โห
อีกอีกใบมันยังเหลืออยู่เอากวาดมาให้หมด
เอาเอาเอา เอาเอาเอา ตอนนี้ก็ใส่ผักหวานแล้ว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเพราะว่า อ่ามันจะหวานอร่อยกลมกล่อมนัวใส่กันเลยพี่น้อง เอฟ ซี เนาะนะครับ
กิน
โอ้โห
<laughs> ผมว่างานนี้แล้ว
มันก็เหมือนแกงไข่แหละแต่ว่ามันจะได้กลิ่นเบ้าเนาะเอฟ
อ๋อมีเห็ดเลย
ซี ทุกท่านนะครับนะมีเห็ดด้วยอ่ะ
ไปเกงเก่ง
โอ้เอาเอานะครับเอา
เอาคือมีเห็ด
เอาชิมอีกสักครั้งหนึ่งเป็นแนวใดเป็นแนวใด
อืม
เป็นไงโอ้
เอายกขึ้นเลย
เดี๋ยวเอาเนาะ
โห จบบ่บะนี่
ไปแล้วจบเลย
เรียบร้อยเลยนะโอ้ทุกท่านนะครับก็คือ
อืมนะครับ โอเคแล้ว
นะครับวิธีการทำ
อันนี้คือแกง แกงเบ้า
นะแกงเบ้านะครับนะ
แล้วเจ๊ไปไหนหน่อย
สูตรพี่บ่าวไทโส้นะทุกท่านนะครับนี่
เจ๊ไหน ฮะ
นี่ดูกันง่ายๆนะครับ พี่น้องนี่เอาเอา
เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่งให้ให้
เอาเอา โอ้ย
ให้หน่อย
ควันขึ้นเลยพี่น้องอือหืออือหือผักแบบไม่หักขาเลย
อืมนี่อืม นี่
โอ้เอาเอาเอาอือหือ
ฮะฮะ อืม
น้ำลายแตกพี่น้องโอ้โห
อืมไม่เรา
กลิ่นหอมมาก
เดี๋ยวนี่นี่เรา
กลิ่นหอมมากนะครับนะ
หอมดิ
โอ้โห
หอม
กินโชยมาเลยนะ
ทีนี้เราก็
ดอกไปเดี๋ยวไป
โอ้โหพี่บ่าวนี่ก็ทำกับข้าวอร่อยนะพี่น้องเอฟซี
โอ้ผมนี่นี่แหละ
อ่ะก็นี่ในที่เดี๋ยวไปดูตอนกินเลยเนาะนะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้
เนาะเนาะ สุดยอดเนาะนะครับนะ เออเอานี่ นี่ก็คือคลิปขั้นตอนการนะครับ ทำแกงเบ้าแบบสไตล์พี่บ่าวไทโส้นะครับผมนะก็
นี่นี่เลยใช่ไหม เออเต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 อนะ อืมนะ
ตอนนี้ก็เอาชามมาเบลอเบล่า
นี่เขาเรา อืมนี่เขาให้เขากัน
ตัก ตักไปกินกันอืมเอาอันนี้นะครับแบ่งให้คุณยายเนาะให้คุณยาย
อืม อืม อืมนี่เรา
เอาทีนี้เราดำเลย ปึ๊บวับโอ้โห
อืม
สุดยอดพี่น้องโอ้ยเคลียร์ติดน้ำมอนะพี่ติดน้ำมอเคลียร์ในติดน้ำมอเนี่ยเนาะ
ไป
โอ้ยเอามาให้หมด
เออโอ้โหเออโอ้ยพอแล้วพอแล้วให้ตานั่นแหละพอแล้วอ๋อเอาแค่นี้แหละเอา
พอเยอะเป็นไง ไป
อืมเอา
ไปโอเคนะผม
สวยงามอ่ะ
เดี๋ยวไปเจอตอนบัตรไอ้ไหนนะผมรอรอสวัสดีครับ
อ่า เซวินเซวิน
อืมเดี๋ยวไปฮะ สุดยอดเบอร์หนึ่งเดี๋ยว
นี่ครับผมนะครับแกงเบ้าฮ้อนๆนะครับ สูตรนะครับพิเศษสำหรับพวกเรานะครับนะ นี่พี่น้องโอ้ชามเบลอเลยอู้พี่อู้พี่ฮ้อนฮ้อน
มา
อู้ฮ้อน
เดี๋ยว
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนะครับ
ตรงนี้ไปได้
เออเอาเดี๋ยวเอาไงหาอะไรจับไป
อืม ครับ
เดี๋ยวตอนนี้แป๊บหนึ่งนะ เอฟ ซี เนาะหาที่จับก่อนนะครับนะ นี่ฮะทุกท่านตอนนี้ก็ <laughs> แบก เอกกี้ซียูก็แบกติบข้าวไปแล้วนะครับนะเอาติบข้าวไป นะครับส่วนพี่บ่าวก็ ถือถ้วยนะครับแกง แกงเบ้านะครับหรือว่าแกงกุจียักษ์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ เมนูนี้ก็นะครับหากินยากนะครับนะไม่ค่อยได้ได้กินกันนะครับ นะก็ถือว่าเป็นเมนูนะสุดพิเศษแล้วก็แปลกอีกเมนูหนึ่งสำหรับทีมงานของพวกเรานะครับผมนะ โอเคครับผมคลิปนี้เอกกี้ซียูขออนุญาตฝากไว้ที่นี้เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินข้าวนะครับผมสวัสดีครับ